สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อรูปสามเหลี่ยมเรื่องความยาวรอบรูปในตอนที่ 2 ในตอนนี้นะคะเราจะได้ทำการประยุกต์นะคะในการหาความยาวรอบรูปแบบโจทย์กันบ้าง วิธีการจะเป็นยังไงนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ในข้อแรกนะคะ โจทย์อยากรู้ว่าความยาวรอบรูปนี้นะคะ มีค่าเป็นเท่าใด โดยโจทย์กำหนดมาให้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีด้านประกอบมุมยอด ยาวด้านละ 3 เมตร แล้วก็ความยาวด้านฐานยาว 7 เมตร เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปก็นำทุกด้านมารวมกันนะคะคุณครูก็จะนำด้านประกอบมุมยอด 2 ด้านนะคะ บวกกันก็จะเป็น3บวก3แล้วก็บวกกันกับฐานอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือบวก 7 เพิ่มเข้าไป ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 13 เมตรค่ะ ต่อมาในข้อที่2นะคะ โจทย์อยากทราบว่าความยาวอีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ยมีขนาดเป็นกี่นิ้ว เราทราบกันดีนะคะ ในการหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะนำความยาวทุกด้านมารวมกัน และในโจทย์เองนะคะกำหนดมาให้แล้วว่าความยาวรอบรูปเป็น 24 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวด้านประกอบมุมยอดเนี่ยมี 2 ด้านนะคะครูให้เป็นด้านที่ 1 แล้วก็ด้านที่2ละกันนะคะ 6 กับ 10 นี้เนาะ ทีนี้ด้านที่ 3 นะคะครูก็กำหนดให้เป็น A ดังนั้นถ้าเราต้องการเขียนสมการนะคะคุณครูก็สามารถแทนค่าลงไปเป็น 24 นะคะ มีค่าเท่ากับ 6 บวก 10 แล้วก็บวก A จากนั้นเราก็ทำการแก้สมการเลยนะคะครูก็จะนำ 6 ไปบวกกันกับ 10 ก่อนได้ค่าเป็น 16 และตัวไม่ทราบค่าของเราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วคุณครูก็จะย้าย 16 ที่บวกอยู่ย้ายข้างไปเป็นลบ จากนั้นก็คำนวณต่อนะคะ ก็จะได้ว่า A มีค่าเป็น 8 A นะคะ เราบอกแล้วว่าเราแทนด้วยความยาวด้านที่ 3 ที่เราอยากรู้ ดังนั้นนะคะ ความยาวอีกด้านก็จะมีค่าเป็น 8 นิ้วค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ โจทย์อยากทราบว่ารูปใดมีความยาวรอบรูปน้อยกว่ากัน และน้อยกว่ากันอยู่กี่เซนติเมตร ในข้อนี้นะคะ โจทย์ได้กำหนดรูปมาให้ 2 รูปนะคะ รูปแรกก็คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปที่2นะคะคือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาความยาวรอบรูปของแต่ละรูปกันก่อน ในรูปแรกนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วบอกว่ามีด้านประกอบมุมยอดนะคะ ยาวด้านละ 6 แล้วก็ฐานเนี่ยยาว 5 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปนะคะคุณครูก็จะนำ6นะคะบวก 6 แล้วก็บวก 5 คำนวณออกมาค่าที่ได้ก็มีค่าเป็น 17 เซนติเมตร ต่อมาในรูปที่2นะคะ ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า โดยโจทย์กำหนดมาให้ว่าด้านแรกยาว 5 เซนติเมตร ด้านที่2นะคะสั้นกว่าด้านแรกอยู่ 2 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นด้านที่2นะคะคุณครูก็จะต้องนำความยาวด้านแรกนะคะ ซึ่งมีค่าเป็น 5 เนี่ยไปลบออกด้วย 2 ก็จะได้ความยาวด้านที่ 2 ออกมา และความยาวด้านสุดท้ายนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่ายาว 7 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นความยาว รอบรูปนะคะของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ยก็จะมีค่าเป็น 5 นะคะบวกกันกับ5ลบ2แล้วก็บวกกันกับ7คำนวณออกมาค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 15 เซนติเมตรในตอนนี้เองนะคะเด็กๆก็จะสามารถระบุได้แล้วค่ะว่ารูปนะคะสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าจะมีความยาวรอบรูปน้อยกว่า แต่โจทย์ถามเพิ่มนะคะว่าน้อยกว่ากันอยู่กี่เซนติเมตรนะคะคุณครูก็จะนำความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วไปลบออกจากความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือนำ17 ไปลบกันกับ 15 ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 2 เซนติเมตรค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะโจทย์อยากทราบว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะมีความยาวด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละเท่าไหร่ก็คือโจทย์อยากทราบทั้ง 2 ด้านเลยนะคะเขาให้มาว่าความยาวรอบรูปมีค่าเป็น 30 ฟุตความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะมีค่าเป็น 13 ฟุตแล้วก็ความยาวด้านประกอบมุมยอดเนี่ยเป็นจำนวนนับที่ต่างกัน 7 ฟุตคุณครูก็เริ่มทำการตั้งสมการเลยนะคะคือความยาวรอบรูปก็เท่ากับด้านที่ 1 บวกกับด้านที่ 2 แล้วก็บวกกันกับด้านที่ 3 โดยกำหนดให้ a นะคะแทนความยาวด้านประกอบมุมยอดด้าน 1 เมื่อคุณครูเขียนสมการนะคะก็จะแทนค่าลงไปได้เป็น 30 นะคะมีค่าเท่ากับ 13 บวกกันกับ a แล้วก็บวกกันกับ a ลบ7ถามว่า a ลบ7มาจากไหนนะคะโจทย์กำหนดมาให้ว่าด้านประกอบมุมยอดเนี่ยเป็นจำนวนนับที่ต่างกัน 7 เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยนำ a ไปลบออกด้วยเลข 7 นั่นเองจากนั้นเราก็ทำการแก้สมการนะคะโดยคุณครูสังเกตว่าตัวไม่ทราบค่านะคะมีอยู่2ตัวเลยคุณครูก็ทำการรวมก่อนโดยนำ a นะคะบวก a ได้เป็น 2a แล้วก็ 13 นะคะลบกันกับ 7 ค่าที่ได้ก็มีค่าเป็น 6 เพราะฉะนั้นนะคะสมการก็จะเป็น 30 เท่ากับ 2a บวก 6 และในที่นี้นะคะคุณครูสังเกตได้ว่าตัวไม่ทราบค่าคือ a เนาะ2อยู่แนบชิดกับ a แบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรย้ายตัวเลขที่ไกลออกไปในที่นี้ก็คือเลข 6 นะคะที่บวกอยู่ย้ายข้างไปเป็นลบ30ลบ6นะคะก็จะมีค่าเป็น 24 และเลข 2 นะคะในที่นี้เนี่ยเขียนแนบชิดกับ a เลยเพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างไปเป็นหารเนาะ24 หาร 2 ก็จะมีค่าเป็น 12 แสดงว่าความยาวด้านประกอบมุมยอดด้านหนึ่งเนี่ยเราหาได้แล้วว่ามีค่าเป็น 12 ฟุตแล้วอีกด้านหนึ่งล่ะจะยาวเท่าไหร่นะคะอีกด้านเนี่ยก็จะยาวเป็น a ลบ7เนาะตามที่เราคุยกันในตอนต้นนะคะเพราะฉะนั้น 12 นะคะแทนค่าลงไปใน a ได้เลยนะคะคิดคำนวณออกมาค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 5 ดังนั้นนะคะด้านประกอบมุมยอดเนี่ยก็จะมีความยาวด้านละ 5 และ 12 ฟุตตามลำดับค่ะ ดังนั้นนะคะนอกจากที่เรานะคะจะหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยเราอาจจะมีการประยุกต์ใช้นะคะเรื่องสมการมาเกี่ยวข้องโดยให้เด็กๆนะคะทำการตั้งสมการความยาวรอบรูปเท่ากับด้านที่ 1 บวกกันกับด้านที่ 2 และบวกกันกับด้านที่ 3 นั่นเองค่ะและนี่คือเรื่องของตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ